OIE_Podcast นำการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศสู่ความยั่งยืน
ปัจจุบันโลกมีวิวัฒนาการที่ก้าวไกลมากขึ้นนะคะ จากอดีตการติดต่อสื่อสารจะเป็นไปในรูปแบบอนาล็อก ก็วิวัฒนาการมาสู่ยุคเทคโนโลยีดิจิทัล ทุกๆการสื่อสารง่ายเพียงปลายนิ้ว รวมถึงการใช้บริการติดต่อภาครัฐ ในอดีตต้องเป็นการเดินทางไปติดต่อด้วยตนเอง หากต้องการประสานงานกับหน่วยงานไหนก็ต้องเดินทางไปติดต่อแล้วก็เดินเรื่องเอกสารนั้น ณ หน่วยงานนั้น แตกต่างจากในปัจจุบันค่ะ ที่ประยุกต์เข้าสู่ยุคดิจิทัล การติดต่อใช้บริการสามารถดำเนินการเบ็ดเสร็จจบได้ในจุดเดียว ยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ การติดต่อขอรับบริการกับหน่วยงานภาครัฐ ก็มีการปรับปรุงประยุกต์พัฒนาการให้บริการ โดยสามารถเดินเรื่องผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ที่มีความสะดวกสบายและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ดังเช่นในขณะนี้นะคะ เราอาจจะเริ่มได้ยินแพลตฟอร์มหนึ่งค่ะ ที่ได้นำมาใช้ในการยกระดับการให้บริการประชาชนและก็ผู้ประกอบการ ในชื่อว่า iSingleFrom ซึ่ง iSingleFrom คืออะไร และจะเข้ามาช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐได้ยังไงบ้างนั้นนะคะ วันนี้ OIE_Podcast ก็มีคำตอบค่ะ iSingleFrom นะคะ ก็คือการจัดเก็บข้อมูลในระบบ Big Data นะคะ ตามแบบฟอร์มเดียวหรือ Single Form ของกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นไปตามนโยบายที่จะยกระดับการบริการของกระทรวงอุตสาหกรรม เข้าสู่ระบบออนไลน์ ให้ครอบคลุมในทุกมิติ เพื่อขับเคลื่อนการเป็นรัฐบาลดิจิทัล โดยแพลตฟอร์ม iSingleFrom นะคะ ก็จะใช้เป็นช่องทางสำหรับให้ผู้ประกอบการแจ้งข้อมูลต่อหน่วยงานต่างๆ ภายในกระทรวง ด้วยแบบฟอร์มเดียวผ่านระบบออนไลน์ เพื่อจะช่วยอำนวยความสะดวกให้สามารถแจ้งข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องเดินทางไปยังสถานที่ราชการ เพื่อขอรับบริการเหมือนแต่ก่อนนะคะ แล้วก็เป็นการลดภาระของผู้ประกอบการในการรายงานข้อมูลการประกอบกิจการโรงงาน และเพื่อให้กระทรวงอุตสาหกรรมได้มีข้อมูลที่ใช้ประกอบการติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจอุตสาหกรรม และการวิเคราะห์ศักยภาพการแข่งขัน รวมถึงใช้ประกอบการติดตามกำกับดูแลการประกอบกิจการโรงงาน ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัย และมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ระบบ iSingleFrom เนี่ยก็จะทำให้หน่วยงานภาครัฐ มีระบบในการเชื่อมโยงข้อมูล เพื่อให้เกิดการบูรณาการข้อมูลระหว่างกัน ขณะเดียวกันค่ะ ก็เปิดให้บริการสำหรับผู้ประกอบการ ตลอดจนนักวิชาการ นักลงทุน และประชาชน สามารถเข้าถึงข้อมูลด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของประเทศได้อย่างตลอดเวลาเลยนะคะ ทันต่อทุกสถานการณ์ และก็นำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินงาน หรือว่าดำเนินธุรกิจได้อย่างทันท่วงทีอีกด้วยค่ะ โดยที่ผ่านมาสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือว่าสสอนะคะ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานในระดับกรมในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม ได้ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงการสำรวจและการวิเคราะห์ข้อมูลให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่อง โดยให้ความสำคัญที่จะให้มีการบูรณาการฐานข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐเข้าด้วยกัน และให้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ โดยร่วมมือกับหน่วยงานภายในกระทรวงอุตสาหกรรม ทำการปรับปรุงแบบแจ้งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการโรงงาน ให้เป็นแบบฟอร์มเดียวตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรม เรื่องกำหนดแบบแจ้งข้อมูลการประกอบกิจการโรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ รวมทั้งเพิ่มช่องทางการแจ้งข้อมูลการประกอบกิจการโรงงานแบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านระบบข้อมูลกลางของกระทรวงอุตสาหกรรม และระบบรายงานข้อมูลการประกอบกิจการโรงงาน iSingleFrom ที่ดำเนินงานมาตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่ออำนวยความสะดวก ลดความซ้ำซ้อน และสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ประกอบการ ผู้ให้ข้อมูลในเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลอย่างสูงสุด รวมทั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสำรวจ การวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์เศรษฐกิจอุตสาหกรรม และศักยภาพการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมค่ะ ในส่วนของการดำเนินงานของสสอเองนะคะ ที่ผ่านมาก็ได้มีการขับเคลื่อนการใช้แพลตฟอร์ม iSingleFrom อย่างเป็นรูปธรรม โดยเปิดให้ผู้ประกอบการแจ้งข้อมูลการประกอบกิจการโรงงาน ทั้งแบบรายเดือนหรือแบบรองอแปด และแบบรายปีหรือแบบรองอเก้า ตามกฎกระทรวงว่าด้วยการแจ้งข้อมูลการประกอบกิจการโรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ และก็ได้ดำเนินการสร้างความเข้าใจและก็ความตระหนักเกี่ยวกับการแจ้งข้อมูล iSingleFrom ผ่านความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเลยค่ะ ในการชี้แจงประชาสัมพันธ์และถ่ายทอดองค์ความรู้สำหรับการแจ้งข้อมูล iSingleFrom ให้แก่ผู้ประกอบการในจังหวัดต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ การบูรณาการความร่วมมือกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดทั่วประเทศ โดยมีตัวแทนอุตสาหกรรมจังหวัดนำร่อง ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดฉะเชิงเทรา สิงห์บุรี สงขลา เลย นครราชสีมา และก็พิษณุโลกนะคะ เพื่อดำเนินการเก็บข้อมูลผ่านแพลตฟอร์ม iSingleFrom ให้ได้เพิ่มขึ้นตามเป้าหมาย และเป็นกรณีศึกษาจังหวัดตัวอย่างในการดำเนินงานเก็บข้อมูลอีกด้วยค่ะขณะเดียวกัน สสอ นะคะ ก็ยังได้มีกิจกรรมการจัดอบรมโดยผู้ทรงคุณวุฒิ เข้าร่วมเป็นวิทยากรในกิจกรรมการอบรมและการถ่ายทอดองค์ความรู้ การแจ้งข้อมูล Single Form ให้แก่เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆของกระทรวงอุตสาหกรรม และเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด รวมถึงผู้ประกอบการในจังหวัดต่างๆ ซึ่งตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ก็ได้ดำเนินการไปแล้วจำนวน ยี่สิบสอง ครั้ง ทั้งในรูปแบบลงพื้นที่หรือว่า face to face นะคะ แล้วก็การอบรมออนไลน์ที่เป็น teleconference นะคะ แล้วก็ยังมีแผนที่จะจัดอบรมให้ความรู้ให้ครอบคลุมเพิ่มขึ้นต่อไปอีกด้วยค่ะ คาดว่าจากการดำเนินงานดังกล่าวนะคะ ก็จะทำให้การจัดเก็บข้อมูลเพื่อการติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจอุตสาหกรรม สามารถทำได้อย่างครอบคลุมมากขึ้น และข้อมูลที่ได้รับก็จะมีคุณภาพ ถูกต้อง มีความน่าเชื่อถือ ทันต่อสถานการณ์ ตรงต่อความต้องการของทุกภาคส่วน ทั้งในระดับสาขาอุตสาหกรรม ระดับผลิตภัณฑ์ และระดับพื้นที่รายจังหวัด และผู้ประกอบการยังสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ ในการวางแผนการผลิต และการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การเปรียบเทียบหรือว่า benchmark ข้อมูลสถานะทางธุรกิจของผู้ประกอบการ เทียบกับอุตสาหกรรมในภาพรวม และการวิเคราะห์ศักยภาพทางธุรกิจสำหรับการพัฒนาและก็ยกระดับผู้ประกอบการในด้านต่างๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ผู้ประกอบการที่แจ้งข้อมูลผ่านระบบ iSingleFrom นะคะ ยังสามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ และการให้คำปรึกษาของกระทรวงอุตสาหกรรม และหน่วยงานพันธมิตรได้อีกด้วยค่ะ สำหรับผู้ประกอบการที่มีความประสงค์จะขอใช้บริการ สามารถแจ้งข้อมูลการประกอบกิจการโรงงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านแพลตฟอร์มที่สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม หรือว่าสสอจัดทำขึ้นได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอซิงเกิลฟอร์ม ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งการบริการจากภาครัฐ ที่มีการตอบโจทย์ผู้ใช้บริการได้อย่างครอบคลุม สะดวกรวดเร็ว และก็มีประสิทธิภาพค่ะ
ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช